สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านท่ายางเมืองใหม่นะครับ ผมจะพามาชมโกดัง ของร้านอาร์ตอะไรแต่งท่ายางนะครับ วันนี้ก็เสร็จงานเรียบร้อยแล้วพร้อมส่งงานนะครับ ก็มาชมกันเลยครับ อันนี้เราเริ่มจากที่เปล่าๆเลยนะครับ ก็เราเริ่มตั้งแต่ สร้างตัวโกดังแล้วก็ทำรั้วนะครับ อันนี้ เป็นรั้วของตัวโกดังด้านหน้านะครับ เจ้าของบ้านเลือกเป็น รั้วเหล็กสลับกับอลูมิเนียมนะครับ เลือกเป็นสีเทานะครับ คุมโทนสวยๆเลยครับเหล็กใช้เป็นเหล็กกล่องสีดำตัวนี้เป็นอลูมิเนียมงานให้เนียนๆเลยนะครับ เก็บสี แดดเก็บ ทุกแผลทุกแนวเชื่อมนะครับ เพื่อกันน้ำเข้านะครับ อันนี้ก็เดี๋ยว รอช่างมาติดรีโมทนะครับบานนี้ติดรีโมทแล้วก็อันนี้เป็นงานปูนนะครับ ก็เป็นผลงานของ ทีมงานเราทั้งหมดนะครับ รับจบทั้งหมดตั้งแต่เริ่มจนจบเลยครับ อันนี้ก็เป็นรั้วปูน และนี้ก็เป็น แผงรั้วเหล็ก ก็สลับกับอลูมิเนียมเหมือนกันครับ แล้วก็ ติดไฟหัวเสานะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนหญ้าด้านหน้านี้ก็ เราก็ปูให้เจ้าของบ้านนะครับ เดี๋ยวพามาชมด้านในโกดังกันเลยครับ ตามมาครับ ทางเข้า โกดังนี้ เจ้าของบ้านเขาต้องการเป็นลาดยางนะครับ คอนเซ็ปต์ของเจ้าของบ้านเลยก็คือว่าต้องการแบบเป็นถนนดำตัดกับหญ้าเขียวๆสวยๆเลยนะครับ อันนี้เจ้าของบ้านก็หา ทีมงานเทลาดยางมาเองนะครับ ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง เดี๋ยวพามาชมข้างในโกดังครับเชิญครับ ทางเข้าก็จะเป็น ถนนโค้งตามนี้นะครับ อันนี้รั้วประตูเสร็จแล้วเหลือติดรีโมทเราเดินสายไฟไว้รอนะครับ มาถึงช่างก็ติดตั้งได้เลย หญ้าเราปูให้ด้วยนะครับ อันนี้ ก็คือจบที่เราทั้งหมด แล้วส่วนด้านข้างนั้นก็ ประหยัดงบนิดนึง เจ้าของบ้านไม่เน้นเพื่ออนาคตอาจจะต่อรั้วเพิ่มนะครับ เจ้าของบ้านก็เลือกใช้เป็นรั้วเมทัลชีตนะครับ มาดูใกล้ๆนะครับ เป็นรั้วเมทัลชีตแล้วกั้นปิดตรงนี้นะครับ รั้วเมทัลชีตโครงด้านในเป็นเหล็กกล่อง3คูณนิ้วครึ่งครับ ก็ผมใช้วิธี ยิงแผ่นเมทัลชีตลอนหลังคานะครับ ประกบหน้าหลังเลยครับ แล้วก็เอาขอบมาใส่เก็บงานด้านบน ก็สวยงามไปอีกแบบนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่แบบประหยัดงบในการทำรั้วนะครับ นี่ครับตัวโกดัง เราเริ่มตั้งแต่เท footing เทพื้นจนจบเลยนะครับ ด้านนี้ด้านหน้าโกดัง เจ้าของบ้านเลือกเป็นลอน snap lock นะครับ ก็เพิ่มส่วนต่างมาให้เรา เราก็จัดให้เป็นลอน snap lock แผ่นหลังคาแผ่นผนังทั้งหลังนี้ใช้เป็นของ BlueScope ทั้งหมดนะครับ นี่นะครับด้านในโกดัง ด้านในโกดังเจ้าของบ้าน ใช้เป็นแผ่น PU โฟมนะครับเพื่อ ลดความร้อนแล้วก็ลดเสียงนะครับ ตัวโกดังหลังนี้ขนาดกว้าง12เมตรยาว24เมตรนะครับ ก็ หลังนี้อยู่ที่ประมาณ1,500,000 บาทจบทั้งหมดเลยนะครับรวมทั้งประตูด้านหน้าเนี่ยเราให้เป็นประตูไฟฟ้านะครับอย่างเงี้ยครับ ประตูไฟฟ้าอัตโนมัติ นี่นะครับ เราให้เป็นประตูไฟฟ้านะครับ บานหน้าเลยทางเข้า ส่วนแสงสว่างในโกดังเราให้เป็นโคมไฮเบ150 วัตต์จำนวน8ดวงนะครับ นี่นะครับโคมไฟไฮเบ150 วัตต์8ดวง แล้วก็ระบบไฟ ก็ร้อยท่อให้เนียนๆแบบนี้เลยนะครับ ก็จบที่ทีมงานเราทั้งหมดนะครับทั้งระบบไฟทั้งงานปูน งานสีทุกอย่างครับก็คือ เป็นของเราทั้งหมดก็จะจบงานง่ายหน่อยนะครับไม่มีปัญหาจุกจิกเรื่องการตามช่างผู้รับเหมาอะไรเงี้ย ก็ตู้ control จะอยู่จุดนี้นะครับ อันนี้เป็นตู้ control เราก็จะแยกไว้ให้หมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น มีปลั๊กมีแสงสว่างนะครับแล้วก็มีชุด ไฟมอเตอร์ประตูไฟฟ้านี่นะครับงานร้อยท่อก็จะประมาณนี้เลยครับ เดินร้อยท่อให้ทุกจุดเนียนๆนะครับ มาดูด้านในครับผม อันนี้เจ้าของเลือกกออิฐขึ้นมาประมาณ4ก้อน นะครับ4ก้อนแล้วก็เป็น หลอนผนังไปแล้วก็เป็นเกล็ด1 เมตรรอบตัวเพื่อที่ระบายอากาศนะครับ ตัวนี้ ก่อฉาบทาสี โกดังหลังนี้ใช้ เราให้เป็นเสา H beam นะครับ H beam 15 150 คูณ 150นะครับหรือว่า6 นิ้ว6 คูณ 6ครับ เราให้เป็นเหล็ก H beam ทั้งหมด นี่นะครับปลั๊กลงให้ทุกเสาเลยนะครับ รอบตัวอาคารนะครับ เดี๋ยวพามาชมด้านหลังนะครับเรา มีห้องน้ำให้ด้วย2ห้องนะครับราคานี้รวมห้องน้ำด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นประตู บานหลังบ้านนะครับก็เราก็จะใช้เป็น หลอนผนังตัวนี้นะครับทำเป็นประตูก็สวยงามเป็นอีกแบบครับ ก็ล็อกอะไรได้เรียบร้อยปกตินะครับเป็นประตูเปิดด้านหลัง นี่นะครับหลอนผนังก็สวยดีครับ มาด้านหลังเลยครับ เราเทฟุตบาทให้1 เมตรรอบตัวโกดังด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเกล็ดระบายอากาศ3เกล็ด รอบเลยครับแล้วก็มีไฟ ด้านหลังให้ อันนี้นะครับสำหรับ ลูกค้าที่มาแต่งรถที่ร้านอาร์ตอะไรแต่งแล้ว เข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยก็ จะมาให้มาเข้าที่นี่นะครับ ก็ห้องน้ำ2 ห้องแล้วก็อ่างล้างหน้า1 ใบนะครับเดี๋ยวพามาชมห้องน้ำ นี่นะครับ ห้องน้ำ เราก็ใช้เป็นบาน UPVC ให้เลยนะครับตัวนี้ แล้วก็วงกบใช้เป็นไม้ WPC นะครับ ฉาบทาสีให้เรียบร้อยปูกระเบื้องขึ้นมาให้ อยู่ที่ประมาณสัก80 เซนครับ นี่นะครับ ปูกระเบื้องปูพื้นให้สวยงามนะครับแล้วก็มีฝักบัว เผื่อบางครั้ง ลูกค้าหรือใครเนี่ยอาจจะแบบต้องการอาบน้ำหรืออะไรเงี้ยครับเราก็ทำสำรองให้ อันนี้ก็ติดชักโครกให้ คอตโต้นะครับคอตโต้ แล้วก็มีที่ฉีดก้นอะไรครบหมดเลยครับ อันนี้สำเร็จเรียบร้อยห้องน้ำ นี่นะครับ ห้องน้ำ2 ห้องนะครับปูกระเบื้องให้สวยงามเลยแล้วก็วัสดุที่ใช้ก็เกรดดีนะครับสุขภัณฑ์ก็ ยี่ห้อนะครับไม่โนเนม อันนี้ก็เป็นอ่างล้าง มือนะครับ มือช่างอาจจะสกปรกไปหน่อย นี่ครับ อันนี้ก็ห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะครับปิดไฟกันนะครับ เหมือนกันนะครับห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง คอตโต้เหมือนกันครับ รูปแบบเดียวกันดูพื้นให้พื้นให้ผนังอะไรสวยงามครับ ห้องน้ำโอเคครับ ด้านนอกก็ไม่มีอะไรนะครับ จะปิดประตูก่อน อันนี้ก็ติดกับทางร้านอาร์ตร้านใหญ่อยู่ฝั่งนี้นะครับก็ให้ประตูบานนี้1 บานนะครับ เพื่อป้องกันคนเข้ามาตรงนี้ครับ บานนี้ปิดเปิดได้สำหรับคนภายในครับ นี่ครับ หนึ่งบาน อันนี้ก็เป็นรอนผนังตามนี้เลยครับ อันนั้นก็เป็น ช่องเกตระบายอากาศ1 เมตรรอบตัวเลยครับ พร้อมดึงเมนไฟให้เรียบร้อยจบทุกอย่าง เจ้าของบ้านคือมีหน้าที่จ่ายตังค์อย่างเดียวครับเดี๋ยวทางเราจัดการให้นะครับ มีปลั๊กด้านนอก2 จุดนะครับ ฝั่งนี้ ใส่เป็นบล็อกกันน้ำให้นะครับ ฝั่งนี้จุด แล้วก็อยู่ฝั่งนู้นอีก1 จุดครับ หลังคาโกดังนะครับลักษณะของหลังคาโกดัง จะเป็นเหมือนเพิงหมาแหง่นนะครับน้ำจะไหลลงไปทางนู้นนะครับ แล้วก็เราจะมีซ่อนรางไว้ตรงนู้นนะครับแต่ว่า ทางรางน้ำจะเป็นสแตนเลสอันนี้เจ้าของเขาจ่ายเองแต่ว่าเราเดินท่อน้ำทิ้งไว้ให้ น้ำลงด้านนู้นแต่ว่า เจ้าของเขาต้องการให้แผงเนี้ย เป็นแผงแบบหน้าลอกสวยๆอย่างเงี้ย เราก็ทำการขึ้นแผงแล้วก็ดัดโค้งให้ด้านหลังก็ยิงแผ่นประกบแล้วก็มีแฟลชชิ่งกันน้ำไม่ต้องกลัวครับ จัดการให้ทุกอย่าง โอเคครับสำหรับท่านใดที่ต้องการ สร้างโกดังแนวนี้ประมาณนี้นะครับ จบงานรั้วจบงานปูหญ้าหรืออะไรต่างๆนะครับก็สอบถามได้นะครับทีมงานช่างป่อยินดีให้บริการนะครับผม ก็ลองเข้าไปติดตามดูผลงานที่หน้าเพจได้ครับผม วันนี้แค่นี้สวัสดีครับ
I'm starting to notice things I never saw before. Well, maybe I saw them. For some reason, everything has become a metaphor.